อยู่หัว กนิกาแก้วสายบรรณาธิการข่าว วโรกาสมังกรพิษ และสัญลักษณ์เจริญเปี่ยมอ่าน
คุณกำลังฟังมิติข่าว 90.5 สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร
ออฟฟิศยุคใหม่ อุปกรณ์ต้องล้ำ ธุรกิจต้องไม่ตกยุค HP นี่แหละ ใช่เลยปรินเตอร์ HP มาพร้อมเทคโนโลยี PageWide ช่วยประหยัดค่าไฟลงกว่าครึ่ง พิมพ์ไว ไร้กลิ่น ไร้ฝุ่น พร้อมโซลูชันทันสมัย ช่วยให้ธุรกิจคล่องตัวด้วย BIOS ที่ซ่อมแซมตัวเองได้ พร้อมระบบรักษาความปลอดภัย ป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ ครบจบในเครื่องเดียว ต้องปรินเตอร์ HP สนใจโทร 02 021 5559 หรือ Search HP Smart MFP
เลือกปูนกาวเวเบอร์ไทฟิก กระเบื้องเล็ก ใหญ่ สระว่ายน้ำ พื้นผนัง
ปูนกาวดีทำให้เสร็จไวลูกค้าพอใจได้ไปปาร์ตี้ทำเสร็จปุ๊บได้เงินใหม่มีเงินทันใดใช้กินของดีทำเยอะยิ่งมีหน้าตาได้แฟนคลับมาชื่อเสียงโด่งดังอะทำเก่งยิ่งได้ไม่สวยครอบครัวร่ำรวย โอ้ยชีวิตดี
งานดีชีวิตดีเลือกได้ เวเบอร์ไทฟิกจาก
ลื่นไม่มีสะดุด ทำความสะอาดทุกคราบสนิม ช่วยหล่อลื่นชิ้นส่วนที่ฝืด เช่นกลอน บานพับประตู ไล่ความชื้นที่เกิดจากน้ำ ช่วยป้องกันการเกิดสนิม สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One กระป๋องสีเหลือง ตัวช่วยในการดูแลอุปกรณ์ของคุณ ด้วยคุณสมบัติการแทรกซึมที่ดี จึงใช้ในงานหล่อลื่นภายนอกได้ทุกประเภท ทั้งอุปกรณ์ในบ้าน อุปกรณ์ในโรงงาน และเครื่องจักรทั่วไป ไม่ว่าจะอีกกี่ปัญหาของการหล่อลื่น สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One ก็เอาอยู่ สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One มีจำหน่ายแล้วที่เดอะมอลล์ทุกสาขา และศูนย์บริการเวนลอยทั่วประเทศ สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One จากเวนลอย เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย เจาะลึกข่าวเด่น วิเคราะห์เรื่องดัง พร้อมกรุยทางการค้า การลงทุน ตลาดอาเซียนและทั่วโลก ในแง่มุมที่คุณไม่รู้มาก่อน กับผู้เชี่ยวชาญตัวจริง อดุลโชตินิสากร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 9:45 ถึง 10 โมง ในรายการ Global ASEAN ทางมิติข่าว 90.5 Smart News
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว 90.5 ครับ ได้เวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันจันทร์ที่ 30 มีนาคม 2563 อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณนะครับผมเชื่อครับว่าตอนนี้ท่านผู้ฟังหลายท่านครับน่าจะอยู่กับบ้านอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติหรือไม่ก็ work from home กันนะครับเป็นยังไงครับตอนนี้ก็ผ่านมากว่า1สัปดาห์แล้วนะครับพอจะปรับตัวกันได้หรือยังกับการอยู่กับบ้านนานเป็นพิเศษนะครับก็ตอนนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ออกไปข้างนอกให้น้อยที่สุดนะครับแล้วก็ช่วยกันครับเป็นกำลังใจหรือไม่ถ้าใครพอจะมีทุนทรัพย์ก็บริจาคเป็นเงินหรือว่าเป็นสิ่งของนะครับให้กับคุณหมอคุณพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ครับที่ตอนนี้กำลังเป็นแนวหน้าในการต่อสู้กับเชื้อโควิด -19 นะครับเอาละครับไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะฮะทางรายการของเราครับ Insider Talk ก็ยังคงประจำการอยู่ที่มิติข่าว 90.5 นะครับมีมาให้ท่านผู้ฟังครับได้ติดตามกันทุกวันในทุกสถานการณ์นะครับเอาละครับก่อนอื่นพาท่านผู้ฟังครับมาอัปเดตสถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิด -19 แบบในระดับโลกกันหน่อยนะฮะคือตอนนี้ครับยอดผู้ติดเชื้อสะสม ยังคงพุ่งขึ้นแบบในลักษณะก้าวกระโดดทุกวันฮะล่าสุดเนี่ยทะลุหลัก 700,000 คน ทั่วโลกนะฮะ 700,000 คนแล้วครับคือเรียกว่าสักวันเศษๆเนี่ย ก็พุ่ง เป็นแสนคนแล้วนะครับโดยสาเหตุหลักเนี่ย ตัวเลขที่เพิ่มได้เยอะขนาดนี้ก็มาจาก2ที่ฮะก็คือที่ยุโรปแล้วก็ที่สหรัฐ ที่ยุโรปเนี่ยหลายประเทศตัวเลขโดยเฉพาะกรณีของผู้ติดเชื้อเริ่มจะชะลอตัวลงบ้างนะฮะแต่ก็ยังเยอะอยู่ดีอย่างสเปนอย่างอิตาลีอย่างเยอรมนีที่สวิตเซอร์แลนด์ที่อังกฤษนะครับประเทศต่างๆเหล่านี้ในยุโรปเนี่ยตัวเลขค่อยๆลดฮะแต่ว่าแต่ละวันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ยังคงเป็นหลักพันหลักหลายพันคนอยู่ดีสำหรับกรณีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับส่วนสหรัฐอเมริกาเนี่ยตอนนี้สถานการณ์น่าเป็นห่วงขึ้นเรื่อยๆฮะดูจะเอาไม่อยู่นะครับเพราะว่าติดเชื้อตอนนี้นะครับสะสมในสหรัฐกำลังเข้าใกล้ 150,000 คนแล้ว แล้วก็ยังคงเป็นประเทศเดียวในโลกจนถึงตอนนี้นะครับที่มีผู้ติดเชื้อสะสมเกินกว่า 100,000 คน ส่วนผู้เสียชีวิตครับของสหรัฐตอนนี้สะสมก็ทะลุหลัก 2,000 คนไปแล้ว ในแง่ผู้เสียชีวิตนะครับตอนนี้ทั่วโลกทะลุ 30,000 คน มากที่สุดอยู่ที่อิตาลีครับซึ่งเสียชีวิตทะลุ 10,000 คนเป็นประเทศแรกแล้วก็ประเทศเดียวในโลกตอนนี้นะครับขณะที่ตามมาห่างๆอาจจะไม่ห่างมากแล้วนะครับก็คือสเปนก็น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าติดเชื้อตอนนี้เกือบจะ 80,000 คนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะครับ 6,600 กว่าคนถือว่าตอนนี้มี2ประเทศครับก็คืออิตาลีกับสเปนที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตสะสมจากเชื้อโควิด -19 มากกว่าประเทศจีนนะครับซึ่งเป็นประเทศแรกที่พบการระบาดในวงกว้าง จีนจนถึงตอนนี้มีผู้เสียชีวิตสะสม 3,300 คนที่สเปนตอนนี้เสียชีวิตมากกว่าจีน2เท่าแล้วนะครับส่วนที่อิตาลีเสียชีวิตมากกว่าจีน3เท่าครับเพราะฉะนั้นครับตอนนี้สถานการณ์เนี่ยก็ดูจะกระจายไปในพื้นที่ต่างๆของโลกมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าที่คนภาวนากันเลยเนี่ยนะฮะไม่อยากจะให้การระบาดของโควิด -19 เนี่ยไป เกิดขึ้นแบบหนักหนาสาหัสในกลุ่มประเทศที่ กำลังพัฒนานะฮะประเทศที่เขาไม่ได้มีระบบสาธารณสุขในการรองรับที่พร้อมหรือว่าที่ดีพอเนี่ยนะฮะขนาดประเทศใหญ่ๆเรายังเห็นสถานการณ์หนักขนาดนี้คุณหมอพยาบาลไม่พอเครื่องไม้เครื่องมือยังไม่พอเนี่ยนะฮะแล้วถ้าเกิดไประบาดใน ประเทศในแอฟริกาไประบาดในประเทศที่ เฉลี่ยรายได้ของประชากรยังคงยากจนอยู่เนี่ยนะฮะ สถานการณ์อาจจะคุมไม่อยู่นะครับแล้วอาจจะเกิดความสูญเสียเป็นเรียกว่าโศกนาฏกรรมขึ้นในกลุ่มประเทศเหล่านั้นได้อันนี้คือ กลุ่มประเทศเนี่ยนะครับกำลังพัฒนาทั้งหลายที่ WHO องค์การอนามัยโลกเขากำลังจับตาไม่อยากจะให้ไป เกิดเป็นฮอตสปอตหรือว่าศูนย์กลางการระบาดใหม่ที่กลุ่มประเทศเหล่านั้นนะครับเอาละครับในแง่หนึ่งนะฮะการระบาดตอนนี้ก็ยังคงต้องจับตากันต่อไปว่าจะระบาดกันขยายวงกันไปได้อีกขนาดไหนนะครับแล้วผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยจะไปถึงหลัก1ล้านคนเมื่อไหร่ไม่ใช่ว่าจะไปถึง1ล้านคนหรือไม่นะฮะค่อนข้างมั่นใจแล้วล่ะว่าตอนนี้ผู้ติดเชื้อในท้ายที่สุดเนี่ยจะทะลุหลักล้านแน่นอนแต่จะใช้เวลาอีกนานแค่ไหนต่อจากนี้แต่ในขณะเดียวกันจนถึงตอนนี้นะครับท่านผู้ฟังก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันว่าสรุปแล้วเนี่ยไวรัสที่ทำให้เกิดโรคโควิด -19 หรือที่ชื่อวิทยาศาสตร์เขาเรียกกันย่อๆว่า SARS-CoV-2 เนี่ย มาจากไหนกันแน่ที่ไหนคือจุดกำเนิดของไวรัสกันแน่แล้วประเด็นนี้แหละนะครับช่วงที่ผ่านมารายการของเราก็เคยหยิบยกมาฝากกันกลายเป็นชนวนของสงครามน้ำลายระหว่างสองมหาอำนาจก็คือสหรัฐกับจีนว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็โทษกันว่าเหมือนกับเป็นต้นตอของไวรัสจีนก็ตั้งสมมติฐานมีการหยิบเอาทฤษฎีสมคบคิดมานะครับมาอ้างว่าเป็นไปได้ไหมที่กองทัพสหรัฐอาจจะเอาไวรัสในลักษณะของเป็นอาวุธชีวภาพเนี่ยฮะมาแพร่ในจีนแล้วเกิดการระบาดในประเทศจีนก่อนเพื่อที่จะโทษว่าจีนเนี่ยเป็นต้นกำเนิดนะครับในขณะที่สหรัฐก็มีทฤษฎีสมคบคิดบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าไวรัสเนี่ยหลุดออกมาจากห้องแลบที่พัฒนาอยู่ที่เมืองอู่ฮั่นในลักษณะของเป็น อาวุธชีวภาพเหมือนกันเนี่ยนะครับ แต่ล่าสุดครับท่านผู้ฟังมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับอันนี้น่าสนใจมากวันนี้เนี่ยอยากจะเอามาเล่าให้ฟังเป็นงานวิจัยที่พอจะบอกเราได้ครับว่า จริงๆแล้วไวรัสที่ทำให้เกิดโรคโควิด -19 เนี่ยนะฮะอาจจะแพร่จากสัตว์ แล้วก็เข้ามาสู่คนเนี่ย หลายปีแล้วครับหรืออาจจะหลายทศวรรษหลายสิบปีแล้วก็ได้แต่ว่าเพิ่งจะมาแพร่ จากคนสู่คนเมื่อไม่นานมานี้ คือแยกกันนะฮะจากสัตว์มาหาคนแล้วคนมาติดต่อคนอีกทีหนึ่งจากสัตว์มาหาคนอาจจะเกิดขึ้นนานมากๆละแต่กรณีที่ทำให้เกิดการระบาดเนี่ยคือติดจากคนสู่คนเนี่ยเพิ่งจะไม่นานมานี้คือร่องรอยของไวรัสเองนะครับนี่คืออีกประเด็นหนึ่ง คือค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นกระบวนการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นเป็นรอบเป็นรอบเป็นรอบตามธรรมชาติไม่ใช่เป็นการประดิษฐ์หรือว่าพัฒนาขึ้นในห้องแลบโดยมนุษย์เพื่อเป็นอาวุธชีวภาพแบบที่มีหลายฝักหลายฝ่ายเนี่ยไปตั้งข้อสังเกตหรือว่าไปตั้งเป็นทฤษฎีสมคบคิดขึ้นมาเนี่ยนะครับงานวิจัยนี้เนี่ย ไปลดความเป็นไปได้ที่ไวรัสจะถูกประดิษฐ์หรือว่าถูกสร้างขึ้นโดยน้ำมือมนุษย์แต่น่าจะเป็นการวิวัฒนาการการกลายพันธุ์ขึ้นมาจากกระบวนการทางธรรมชาติมากกว่า งานวิจัยนี้ครับหลักๆมาจากนักวิจัย 5 คนใน 3 ประเทศฮะก็คือในสหรัฐในอังกฤษแล้วก็ในออสเตรเลีย จัดทำขึ้นโดย คริสเตียนแอนเดอร์เซนนะครับจากสถาบันวิจัยสคริปส์ในรัฐแคลิฟอร์เนีย มีแอนดรูว์แรมเบลต์นะครับอันนี้มาจากมหาวิทยาลัยเอดินบะระในสกอตแลนด์นะครับมีเอียนลิปกินอันนี้ชื่อดังเหมือนกันที่เขาเรียกว่าเป็นนักล่าไวรัสแล้วก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะติดเชื้อโควิด -19 ด้วยตัวเองไปเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียในนิวยอร์กนะครับมีเอ็ดเวิร์ดโฮมส์จากมหาวิทยาลัยซิดนีย์แล้วก็โรเบิร์ตแกรีจากมหาวิทยาลัยทูเลนในนิวออร์ลีนส์นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็ร่วมกันวิจัยวิเคราะห์ข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยแล้วก็เอามาวิเคราะห์มาตีความกัน เผยแพร่นะครับในวารสาร Nature นะครับวารสารด้าน วิทยาศาสตร์เมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมา มาอธิบายกันมาไล่เรียงกันดีกว่าครับท่านผู้ฟังทางนักวิจัยกลุ่มนี้เนี่ยเขาบอกครับว่า โคโรนาไวรัสนะฮะไวรัสที่ ชื่อว่าซาร์โคฟ2เนี่ยที่ทำให้เกิดโรคโควิด -19 เนี่ยนะฮะมีลักษณะของการกลายพันธุ์ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆถามว่าเป็นเอกลักษณ์ขนาดไหนคือไม่พบ ตัวไวรัสที่แบบว่าเหมือนกันนี้เป๊ะๆเนี่ยนะฮะใน สัตว์ที่คาดว่าน่าจะเป็นพาหะที่นำไวรัส มาสู่มนุษย์อีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่า ไวรัสที่เป็นโคโรนาเหมือนกันที่พบในสัตว์ที่ชื่อว่าเป็นพาหะแล้วก็ที่พบในมนุษย์ปัจจุบันที่เป็นไวรัสที่ชื่อว่าซาร์โคฟ2เนี่ยนะฮะ คืออาจจะเกิดการกลายพันธุ์หลายรอบหลายรอบหลายรอบ จนกระทั่ง มาติดเชื้อในมนุษย์เป็นกลุ่มเล็กๆแล้วก็ขยายไปเป็นกลุ่มใหญ่อีกทีหนึ่งจนกระทั่งเกิดการติดต่อจากคนสู่คน คืองานวิจัยนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ฟังก็เป็นการต่อยอดครับมาจากงานวิจัยงานศึกษาที่ผ่านๆมาในช่วงเวลาหลายเดือนมานี้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่ากลุ่มนักวิจัยหรือว่าผลการศึกษาชิ้นแรกๆที่ออกมาเนี่ยก็ต้องมาจากประเทศจีนเพราะว่าประเทศจีนเป็นที่แรกที่เกิดการระบาดในวงกว้างใช่ไหมครับอย่างในเดือนธันวาคมครับก็มีคุณหมอที่เมืองอู่ฮั่นเนี่ยก็เริ่มจะสังเกตเห็นนะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นสังเกตเห็น คนที่ติดเชื้อ ปอดอักเสบหรือว่าปอดบวมปริศนาเนี่ย มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและเอาไปทดสอบหาเชื้อไม่ว่าจะเป็นเชื้อหวัดหรือว่าเชื้อปอดอักเสบอะไรก็ตามแต่ปรากฏว่าก็ไม่ใช่เป็นเชื้ออย่างที่สงสัยกันหรือว่าเป็นเชื้อที่เคยมีมาก่อนเพราะฉะนั้นนั่นก็เท่ากับว่า อันนี้เนี่ยที่เกิดการติดเชื้อเนี่ยน่าจะเป็นเชื้อไวรัสแล้วล่ะแล้วก็เป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ด้วยทีนี้พอรู้แล้วว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่ก็ต้องไปตามหาว่าสายพันธุ์ใหม่นี้มาจากไหนนะครับซึ่งก็มีทีมนักวิจัยจากอู่ฮั่นนี่แหละสถาบันไวรัสวิทยานะครับก็พยายามไปสืบค้นเหมือนเป็นนักสืบนะฮะไปตามหาจุดกำเนิดของไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้นะฮะปรากฏว่าก็ไปเจอในลักษณะคล้ายๆกันเหมือนกับเป็นญาติกัน ในไวรัสโคโรนาที่อยู่ในค้างคาวซึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำบริเวณชายแดนระหว่างประเทศจีนกับเมียนมา ปรากฏว่าไวรัส2ชนิดนี้ครับก็คือไวรัสที่เจอในค้างคาวตรงนั้นเนี่ยกับไวรัสที่เจอแล้วก็ติดต่อในมนุษย์ที่อู่ฮั่นเนี่ย มีความคล้ายคลึงกันประมาณสัก 96% เมื่อเอายีนไปเทียบกันนะครับแต่ปรากฏว่า ไอ้ไวรัสของค้างคาวเนี่ยไม่ได้ติดมาหามนุษย์ได้โดยตรงนะฮะเพราะว่าไม่ได้มีตัวโปรตีนที่จะไปจับกับตัวรับเซลล์ของมนุษย์นะฮะที่เราเห็นกันแล้วก็มีกันอยู่ใน ไวรัสที่ตอนนี้เนี่ยกำลังทำให้เกิดโรคโควิด -19 คือในไวรัสค้างคาวที่บอกว่าคล้ายๆกัน 96% เนี่ยไม่มีนะฮะแต่ว่าในที่ติดต่อกันในมนุษย์เนี่ยมันมีตัวนี้มันก็เลยไปจับเซลล์มนุษย์แล้วก็ ไปแพร่กระจายติดจากคนสู่คนได้อย่างที่เราเห็นกันกระจายไปทั้งโลกกันแบบนี้นะครับ ทีนี้ ในกรณีของโปรตีนที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับที่ เกิดการไปติดในมนุษย์ได้เนี่ยและมนุษย์ต่อให้มนุษย์ได้เนี่ย มันไปเจอในลักษณะคล้ายๆกันนี้อีกตัวโปรตีนนี้เนี่ยนะฮะ ในตัวนิ่ม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาละว่าตัวนิ่มอาจจะเป็นพาหะที่ค้างคาวมาหาตัวนิ่มแล้วตัวนิ่มมาหาคนอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นนักวิจัยเขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นการผสมผสานกันมากกว่า แต่ทีนี้มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับปรากฏว่า เจ้าตัวไวรัสที่ตอนนี้เจอในมนุษย์และมีการระบาดกันเนี่ยที่มีชื่อว่าซาร์โคฟ2เนี่ยนะฮะมันไปมีการกลายพันธุ์ในลักษณะที่ไม่เหมือนกับตัวไวรัสโคโรนาที่เจอในทั้งค้างคาวแล้วก็ในตัวนิ่มด้วยนะครับคือค่อนข้างต่างกัน ยกตัวอย่างแบบนี้ฮะในกรณีของโรค SARS แล้วก็โรค MERS ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตัวไวรัสที่เจอในมนุษย์ที่มีการระบาดคือเชื่อกันว่านะครับเป็นการกลายพันธุ์โดยตรงมาจากสัตว์ที่เชื่อว่าเป็นพาหะตั้งแต่ต้นก็คืออย่างกรณีของ เมอร์สใช่ไหมครับก็คืออูฐแล้วก็กรณีของ SARS เนี่ยเป็นอีเห็นนะครับไวรัสโคโรนาที่เจอในสัตว์พาหะทั้งอูฐทั้งอีเห็นนะครับแล้วก็เรื่อยมาจนที่เจอในมนุษย์เนี่ยนะฮะ มีการกลายพันธุ์ก็จริงแต่ลักษณะทางพันธุกรรม ยังคงคล้ายกันประมาณ 99% ในขณะที่กรณีของ ซาร์โคฟ2กับสัตว์ที่ตอนนี้เชื่อว่าเป็นพาหะอย่างเช่นตัวนิ่มอย่างเช่นค้างคาวเนี่ย มีความเหมือนกันประมาณสัก 96% ก็คือน้อยกว่ากรณีของซาร์กับเมอร์สนะครับ เพราะฉะนั้นทางนักวิจัยครับเขาก็เลยตีความว่าในกรณีของ SARS กับ MERS ตัวไวรัสน่าจะมีการกลายพันธุ์จากสัตว์ที่เป็นพาหะแล้วก็มาสู่มนุษย์เลยตัวไวรัสมันก็เลยยังคงคล้ายคลึงกันมากในขณะที่กรณีของซาร์โคฟ2นะครับที่เป็นไวรัสทำให้เกิดโรคโควิด -19 เนี่ยคือมีการกลายพันธุ์จากสัตว์มาหาคนก่อนให้สามารถติดจากสัตว์สู่คนได้และพอมาอยู่ที่คนไวรัสถึงจะมีการกลายพันธุ์อีกทีหนึ่ง เพื่อให้มีความสามารถในการแพร่จากคนสู่คนได้อีกทีไม่ได้เป็นการกลายพันธุ์ทีเดียวในสัตว์และมาหาคนเลยแต่เป็นการค่อยๆกลายพันธุ์เป็นกระบวนการตามธรรมชาติไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่มีการตีความแล้วก็สรุปในงานวิจัยนี้เนี่ยนะครับก็คือกรณีที่ เป็นการลดความเป็นไปได้ที่ตัวไวรัสจะมาจากห้องแลบมาจากห้องทดลองน่าจะเป็นไวรัสที่เกิดการกลายพันธุ์แล้วก็ติดต่อตามธรรมชาติมากกว่าถามว่าเพราะอะไรก็เป็นเพราะกรณีของความเฉพาะเจาะจงของโครงสร้างทางพันธุกรรมของตัวไวรัส SARS-CoV-2 นี่แหละนะครับที่นักวิจัยในการศึกษาชิ้นนี้เนี่ยเขาบอกว่าขนาด คอมพิวเตอร์ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในโลกในปัจจุบันเนี่ยไปสร้างแบบจำลองขึ้นนะครับจากข้อมูลที่มีอยู่ในทุกวันนี้เพื่อให้จำลองไวรัสโคโรนาขึ้นมาเนี่ย ปรากฏว่าก็ไม่ได้ออกมาในลักษณะที่มีโครงสร้างพันธุกรรมหรือว่ามีโครงสร้างโปรตีนในลักษณะที่จะมาจับกับเซลล์มนุษย์ได้ เก่งเท่ากับ ตัวไวรัส ไอ้ที่มันระบาดอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนะอย่าว่าแต่คอมพิวเตอร์เลยนัก ออกแบบนะฮะพวกอาวุธชีวภาพนะฮะหรือว่าวิศวกรที่ เก่งกาจเรื่องชีววิทยาเรื่องไวรัสขนาดไหนเนี่ย ในปัจจุบันนะครับจากข้อมูลที่มีอยู่ให้ไปดีไซน์ไปออกแบบขนาดนี้เนี่ยก็คงจะไม่ได้ออกมา ในรูปร่างในลักษณะโครงสร้างพันธุกรรมที่ตัวนักวิจัยเขาเจอนะครับไปส่องเห็นในกล้อง จุลทรรศน์ในปัจจุบันหรอกนะครับเพราะฉะนั้น ก็ช่วยคลายข้อสงสัยหรือว่าเป็นการบอกถึงร่องรอยบางอย่างได้นะฮะตอนนี้กรณีของตัวไวรัสเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการสืบสวนสอบสวนนะฮะค่อยๆตามหาทีละนิดทีละนิดค่อยๆเจอหลักฐานทีละหน่อยว่าตกลงมาจากไหนจุดเริ่มต้นมายังไงติดจากสัตว์ชนิดใด กี่ชนิดแล้วกว่าจะมาสู่มนุษย์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่างานวิจัยที่เล่าไปชิ้นแรกตรงนี้เนี่ย ก็เป็นการบอกกับเราว่า คือไวรัสอาจจะมีการติดต่อจากสัตว์สู่คนมาแล้วเนี่ยเป็นเวลานานแค่ไหนเราก็ไม่รู้อาจจะเป็นเวลาหลายสิบปีก็ได้แต่เพิ่งไม่นานนี้เองที่ไวรัสเพิ่งจะมากลายพันธุ์แล้วทำให้เกิดการติดต่อแบบง่ายๆจากคนสู่คนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต่อจากนี้ประเด็นที่บรรดานักวิจัยทั่วโลกต้องไปศึกษาต้องไปค้นหากันต่อก็คือว่าแล้วจะมีหลักฐานอะไรไหมที่พอจะบอกเราได้ว่าตัวไวรัสที่ทำให้ติดโรคโควิด -19 เนี่ย เกิดขึ้นมานานขนาดไหนถ้าไม่ใช่เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาอาจจะย้อนไปปีที่แล้วหรืออาจจะย้อนไปก่อนหน้านั้นสิ่งที่พอจะทำได้ก็คืออาจจะไปรื้อเอาเคสเก่าๆนะฮะเคสในช่วงที่ผ่านมาที่อาจจะมีอาการคล้ายกับคนที่เป็นโรคโควิด -19 ในตอนนี้แล้วเสียชีวิตจากอาการปอดอักเสบหรือว่าปอดบวมปริศนาเนี่ยนะครับอย่างที่กรุงปักกิ่งของจีนเองนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็มีคุณหมอคนหนึ่งเขาบอกว่ามีคนไข้หลายรายเหมือนกันนะครับที่มีลักษณะปอดอักเสบแล้วก็ติด พร้อมๆกันหลายๆรายเนี่ยนะครับมารักษาที่กรุงปักกิ่งแล้วก็ไม่ใช่แค่ที่ปักกิ่งด้วยไม่ใช่แค่ที่จีนด้วยบางประเทศเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็มีการรายงานลักษณะเคสคล้ายๆกันคือเป็นอาการปอดบวมแบบรุนแรงแล้วเชื้อเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเชื้อที่ เคยตรวจพบมาก่อนตรวจหาเชื้ออะไรก็ผลออกมาเป็นลบไปหมดเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องไปรื้อเอาเคสเก่าๆนี้มาทดสอบอีกทีหนึ่งนะฮะว่าตัวอย่างเชื้อที่เก็บเอาไว้ตกลงแล้วเนี่ยเป็น โควิด -19 หรือเปล่าเป็นเชื้อไวรัสที่มีชื่อว่า SARS-CoV-2 ที่ทำให้เกิดโควิด -19 จริงหรือไม่ก็จะได้เป็นการพิสูจน์กันไปเลยว่าตกลงแล้วไวรัสมันมีอยู่ก่อนที่จะเกิดการระบาดนานขนาดไหนกันนะครับอันนี้ก็คืองานวิจัยที่น่าสนใจมาก อีกชิ้นหนึ่งก็มีอีกความพยายามหนึ่งครับ เป็นเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Nextstrain เขาไปเอาลำดับยีนลำดับรหัสพันธุกรรมเนี่ยนะฮะของผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกจากหลากหลายประเทศเลยเนี่ยนะฮะประมาณสัก 2,000 กว่าคน เอามาเผยแพร่แบบเปิดผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็ไประบุพิกัดนะครับ ในแบบ real time นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเชื้อแพร่ กระจายยังไงบ้างปรากฏว่าที่น่าสนใจในเว็บไซต์นี้เนี่ยที่ชื่อว่า Nextstrain เนี่ยก็คือว่าเขามีการระบุรหัสพันธุกรรมที่เกิดการกลายพันธุ์แบบเล็กน้อยของตัวไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะฮะคำว่ากลายพันธุ์เล็กน้อยก็หมายความว่ามันไม่ถึงกับมีนัยสำคัญที่ทำให้เกิดกลายเป็นโรคอุบัติใหม่หรือว่า วัคซีนหรือว่าการตรวจเนี่ยมันต้องเป็นเชื้ออีกประเภทหนึ่งไปนะครับกรณีเหมือนกับไข้หวัดนะฮะที่มีการกลายพันธุ์แล้วกลายเป็นเชื้อใหม่กลายเป็นโรคอุบัติใหม่ขึ้นมายังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าเป็นการกลายพันธุ์ในลักษณะที่เราเห็นว่ามันเป็นสายพันธุ์ย่อยๆอยู่ในตระกูลของโควิด -19 นี้อีกทีหนึ่งตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถระบุได้นะครับอย่างน้อย 8 สายพันธุ์ย่อยด้วยกันที่ตอนนี้มีการระบาดอยู่ทั่วโลกพอแยกจำแนกเป็น8สายพันธุ์ย่อยเนี่ยมันก็เลยน่าสนใจเพราะทำให้เราเห็นร่องรอยครับเห็นร่องรอยว่าไอ้สายพันธุ์ย่อยนี้ เริ่มระบาดที่นี่แล้วไปต่อที่ไหนแล้วกระจายไปที่ไหนต่อโยงเป็นเส้นเป็นแผนที่โลกนะฮะถ้าท่านผู้ฟังเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยนะฮะ Nextstrain เนี่ยก็จะเห็นแผนที่นี้นะครับอันนี้ก็เป็นการพลอตที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าตัวไวรัสเองนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ย มีการ กลายพันธุ์เนี่ยนะฮะทุกๆ15วันนะครับเพราะฉะนั้นครับจากข้อมูลที่เว็บไซต์นี้เนี่ยเขาไปรวบรวมมาก็เลยทำให้เราเห็น อย่างยกตัวอย่างครับกรณีของประเทศสหรัฐอเมริกาน่าสนใจมาก อเมริกาเนี่ยตอนนี้มีการพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในทุกรัฐแล้วก็จริงทั่วสหรัฐอเมริกานะครับแต่ถ้าแยกไปดูเจาะลึกลงไปดูการระบาดที่เป็นจุดใหญ่ๆจริงๆเนี่ยก็แยกเป็น2ฝั่งฮะก็คือ West Coast กับ East Coast ก็คือฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออกของประเทศนะครับปรากฏว่าพอไปดูในสายพันธุ์ย่อยของไอ้ตัวโควิด -19 เนี่ยนะฮะปรากฏว่าฝั่ง West Coast ก็คือฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับมีการเชื่อมโยงของการระบาดเนี่ยมาจากที่รัฐวอชิงตันฮะรัฐวอชิงตันก็อยู่ฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือนะครับมีพรมแดนติดกับแคนาดารัฐวอชิงตันเนี่ยคือที่แรกครับที่ไปพบการระบาดของโควิด -19 แล้วก็มีผู้เสียชีวิตรายแรกด้วยปรากฏว่าพอไปดูไปสืบเสาะหาร่องรอยการระบาดเนี่ยนะฮะ ตัวสายพันธุ์ย่อยที่มาจากวอชิงตัน คือตัวสายพันธุ์ที่มีการระบาดในฝั่งเวสต์โคสต์ครับที่ลามไปจนถึงรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ในขณะที่ ฝั่งของ East Coast ฝั่งของภาคตะวันออกที่หลักๆตอนนี้เลย ที่มีการระบาดอยู่ในรัฐนิวยอร์กที่คิดเป็นสัดส่วนเกือบจะ 60% ของจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมทั้งอเมริกาเนี่ยนะฮะปรากฏว่าสายพันธุ์ย่อยที่มีการระบาดเนี่ย คนละพันธุ์กันครับกับที่ระบาดในฝั่ง West Coast West Coast เนี่ยเป็นกรณีของรัฐวอชิงตันแต่ในขณะที่นิวยอร์กแล้วก็อีกหลายรัฐในฝั่ง East Coast เป็นเชื้อที่มาจากจีนนะฮะแล้วจีนไปยุโรป แล้วยุโรปเนี่ยถึงจะมาที่นิวยอร์กแล้วก็ในฝั่ง East Coast ทั้งหลายแทนกลายเป็นว่าถ้าไปดูรหัสพันธุกรรมแล้ว ที่ระบาดอยู่ในสหรัฐตอนนี้โควิด -19 สายพันธุ์ย่อยๆเนี่ยนะฮะ West Coast East Coast คนละภาคกันเป็นคนละสายที่มาจากคนละที่กันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการศึกษาที่น่าสนใจแล้ว คนเราทั่วไปเนี่ยก็คงนึกไม่ถึงนะฮะว่าอ๋อมันทำให้เราเห็นการระบาดได้แบบนี้ว่าจากจุดนี้ไปจุดนั้นจากจุดนั้นไปจุดนู้นขนาดประเทศเดียวกันแต่อยู่คนละภาคตัวไวรัสที่ระบาดยังมาจากคนละสายกันเลยเนี่ยนะครับแต่ก็ต้องย้ำฮะว่าในเว็บไซต์ที่มีการพลอตเอาข้อมูลมานี้เนี่ยเป็นการเอารหัสพันธุกรรมของตัวไวรัสที่เจอในผู้ติดเชื้อประมาณสัก 2,000 กว่าคนเท่านั้นเองไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงสักเท่าไหร่คือเป็นการบอกแนวโน้มเป็นการบอก probability เป็นการบอกความเป็นไปได้มากกว่าเพราะว่านี่เป็นตัวอย่างนะฮะ 2,000 นะฮะจากคนที่ติดเชื้อทั่วโลกตอนนี้กว่า 700,000 คนคือคิดเป็นสัดส่วนเนี่ย ไม่ถึง 0.5% ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดูข้อมูลเหล่านี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยก็ต้อง มองด้วยว่ามันไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงแบบ 100% แต่อย่างน้อยก็บอกแนวโน้มได้นะครับเพราะฉะนั้นมาสรุปกันดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ย อะไรกันบ้างเกี่ยวกับโควิด -19 เกี่ยวกับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่เราอาจจะยังไม่รู้หรือรู้แต่ก็อาจจะยังรู้ไม่หมด 1 ก็อย่างที่เล่าไปตลอดทั้งรายการวันนี้ฮะเราไม่รู้หรอกว่าจนถึงตอนนี้ ตัวไวรัสเนี่ย มาจาก จุดใดแหล่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ใดกันแน่ สิ่งที่2ที่เราไม่รู้หรือรู้แต่รู้ไม่หมดก็คือว่ามีคนที่ติดเชื้อกี่คนเมื่อสักครู่ผมเพิ่งจะบอกไปว่ามีคนติดเชื้อมากกว่า 700,000 คนทั่วโลกแต่อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้งานวิจัยเขาพบว่าประมาณ 80% 8 ใน 10 นะครับคนที่ติดโควิด -19 มีอาการอ่อนมากๆหรือแทบจะไม่มีอาการเลยคนกลุ่มนี้บางคนไม่รู้ตัวว่าตัวเองป่วยไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อ แล้วถึงแม้จะมีอาการอ่อนๆก็ไม่คิดว่าเป็นโควิด -19 คิดว่าเป็นหวัดคิดว่าเป็นไข้เฉยๆแล้วสักพักหนึ่งก็หายคนกลุ่มนี้เนี่ย 80% ถ้าสัดส่วนเป็นอย่างนี้จริงนั่นก็เท่ากับว่าคนติดเชื้อทั่วทั้งโลกตอนนี้ก็ต้องมีเป็นหลักล้านคนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้นอกจากนี้เราก็ไม่รู้ด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ยเชื้อไวรัสมีความร้ายแรงขนาดไหนเพราะตราบใดที่เราไม่รู้ว่าคนติดเชื้อจริงๆมีเท่าไหร่เราก็คำนวณไม่ได้หรอกครับว่าอัตราการเสียชีวิตที่แท้จริงจากเชื้อไวรัสอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์กันแน่อย่างตอนนี้หลายประเทศเนี่ยเปอร์เซ็นต์การตายไม่เท่ากันอาจจะมีหลากหลายปัจจัยมาเป็นตัวชี้วัดในกรณีของแต่ละประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเราไม่รู้ว่าคนติดเชื้อจริงๆเท่าไหร่เราก็บอกไม่ได้ว่าอัตราการเสียชีวิตเป็นเท่าไหร่แต่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 1% นะครับซึ่ง 1% นี้ก็ถือว่าเป็นอัตราที่ไม่ได้สูงจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ต่ำขนาดเหมือนกับโรค ไข้หวัดตามฤดูกาลด้วยเพราะฉะนั้นยังคงมีปริศนามากมายครับเกี่ยวกับโรคโควิด -19 ที่รอให้บรรดานักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกหาคำตอบกันต่อไปทำงานแข่งกับเวลาครับเพื่อหาวัคซีนหาหนทางมารักษาโรคโควิด -19 ให้ได้ครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในเช้าวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลาท่านผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
Smart Lifestyle.